เปลี่ยนยีนหน้าตาดีให้กลายเป็นยีนประหลาด part สี่และนี่คือ ซิมสวยแหวกพันธุกรรม ให้เสียงภาษาไทยโดยอภิศาเราอยู่กับ gen สี่น้องสมบุกสมบันหวังกระแทกคาง วันนี้เราจะมาตามหาเมียแม่ของลูกกันทำเลที่เราเลือกคือร้านอาหารขึ้นชื่อในเมืองโอเอซิสสปริงที่เต็มไปด้วยคนวิกลจริตและสัตว์มหัศจรรย์ ขอใช้ skill การเล่นเปียโนในการตกสาวๆ ตกมาได้สองคน ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะเลือกใคร ทักทายแบบ friendly ก่อนเลย เหมือนมุกนี้จะไม่ผ่านนะคะ แต่เขาก็ดูชอบเราอยู่นะถ้าไม่ได้คิดไปเองอะนะ เห็นไหมมีการส่งจูบด้วย โอ้โหใครมาอ้วกทิ้งไว้แถวนี้เนี่ย แล้วลูกชายฉันจะไปเก็บทำไม เหมือนจะไปได้สวยแต่ลูกชายเราไม่ยอมจูบกับสาวนะคะ สงสัยกลัวจมูกทิ่มหน้า ต้องมาง้อจนเช้ากว่าจะยอมรักกันหาสถานที่ไว้พูดด่วนๆเจอที่มาเหมาะแล้วถังขยะเทศบาลคำเตือนคลิปนี้มีกลิ่นเล็กน้อยโปรดฉีดซีอิ๊วขาวในห้องของคุณ ลงทุนขนาดนี้ต้องท้องแล้วนะ ดันไม่ท้องซะงั้น ทำเด็กหลอดแก้วแทนก็ได้ค่ะ ชื่อนี้เลยน้องสมสู้ อย่าอ่านผิดกันนะ หน้าตาดูดีแต่สีผิวแอบติดเขียว หรือเป็นเพราะ ตาสองสีแถมผมส้ม อันนี้ลูกเราแน่นะหมอ ทุกคนน้องน่ารักมากแต่ไม่เหมือนใครสักคนในบ้านเลยวัยเด็กแต่งตัวออกสาวมากลูกอนาคตตัวแม่ตัวมัมมาลุ้นตอนโตกันค่ะ ว่าจะรอดหรือจะร่วง สาม สอง หนึ่ง รอดค่ะ โดยรวมแล้วถ้าไม่มีอะไรแปลกเลยนอกจากสีผิวน้องยีนสมศักดิ์มันฝังรากลึกนะคะ มาจับแปลงโฉมกันสักหน่อยดีกว่าทาดา หนุ่มตาสองสีผมแดงโคตรจะกร้าวใจ เริ่มเดาไม่ถูกแล้วสิว่าจะไปจบที่เจนไหน มารอลุ้นกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ